ระดับน้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดนครพนมอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร หกสิบห้า เซนติเมตร ก็อยู่ห่างจากจุดวิกฤตเพียง สามสิบห้า เซนติเมตร และก็ยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงต่อเนื่อง เพราะว่ายังมีน้ำเหนือไหลลงมาสมทบ ส่งผลทำให้ลำน้ำสงครามและลำน้ำอูน ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาไม่สามารถระบายลงโขงได้ น้ำจึงเอ่อล้นไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร ในอำเภอบ้านแพง อำเภอนาว่า และอำเภอศรีสงคราม ได้รับความเสียหายกว่า เจ็ดหมื่น ไร่ น้ำยังคงเอ่อล้นไหลเข้าท่วมเส้นทางกับรถในพื้นที่ตำบลชัยบุรี สูงเกือบหนึ่งเมตร รถไม่สามารถผ่านได้ค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องนำอุปกรณ์มาปิดเส้นทางไม่ให้ประชาชนสัญจรเพื่อป้องกันอันตราย ส่วนระดับน้ำโขงที่ยังเพิ่มสูงเริ่มไหลเข้าท่วมร้านค้าที่อยู่ใต้ลานพญาศรีสันตนคราช ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครพนมค่ะ เนื่องจากว่าเป็นจุด ที่ต่ำที่สุด ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการก็ได้ขนย้ายสินค้าออกจนหมด ก่อนระดับน้ำจะเพิ่มสูงทำให้ไม่ได้รับความเสียหาย ขณะที่นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม สั่งการให้สี่อำเภอที่อยู่ติดแม่น้ำโขงเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด พร้อมกับเตรียมเครื่องจักรกลแล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์กำลังพล พร้อมให้การช่วยเหลือหากเกิดน้ำท่วมฉับพลัน ที่จังหวัดมุกดาหาร นายวรยาน บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมกับส่วนราชการสั่งเฝ้าระวังระดับน้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ที่ระดับ สิบเอ็ด เมตร แล้วก็ยังเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง เบื้องต้นคาดว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงสุดในวันที่ สิบแปด กันยายนอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็อยู่ต่ำกว่าระดับวิกฤต
ตลอดแนวจากสี่แยก
หนึ่ง เมตร
โรงแรมผู้นำก็จะมีการลงกระสอบทรายไว้ครับ
โดยจังหวัดมุกดาหารไม่น่าที่จะได้รับผลกระทบจากน้ำโขงล้นตลิ่งค่ะ เนื่องจากว่าแม่น้ำโขงในจังหวัดมุกดาหารมีความกว้างกว่า สอง กิโลเมตร ขณะที่น้ำโขงที่ไหลเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มในอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยลดระดับลงกว่า หนึ่ง เมตร ต่ำกว่าจุดวิกฤต เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร หลังเจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องผลักดันน้ำมาติดตั้งในลำน้ำห้วยจำนวน หก เครื่อง เพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่ เจ้าหน้าที่ที่ติดกับลำน้ำห้วยก็บอกว่าระดับน้ำที่ท่วมลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็เริ่มเข้าทำความสะอาดที่พักได้แล้ว แต่ก็ยังไม่ไว้วางใจในสถานการณ์เพราะกังวลว่าจะมีน้ำเหนือไหลลงมาท่วมอีก จึงยังคงเก็บทรัพย์สินไว้บนที่สูงจนกว่าสถานการณ์น้ำนั้นจะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ